โอ้โห ออกมาเมาส์ข่าวแบบนี้ดีกว่า มีข่าวปลอมนะคะ จะมาแจ้งให้ทราบกัน มีการแชร์กันมากมายนะคะ ในไลน์กลุ่ม ไลน์เพื่อน ไลน์กรุ๊ปบริษัท ไลน์นั่น ไลน์นี่ของพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศไทยนะคะ แชร์กันบอกว่า เนี่ย น้ำยาบ้วนปากเนี่ยนะ มันสามารถป้องกันโควิดได้นะ บ้วนทุกวันเนี่ย ไม่ติดโควิดแน่นอน มาบอกตรงนี้เลยนะคะว่าอันเนี้ยข่าวปลอมค่ะ อย่าไปเชื่อแล้วก็อย่าไปแชร์ต่อนะคะ เพราะจริงๆแล้วน้ำยา บ้วนปากเนี่ยมันมีแค่ฤทธิ์ยับยั้งแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นปากเท่านั้น ดังนั้นโควิดที่มันเป็นไวรัสเนี่ยนะคะ มันไม่สามารถที่จะไปป้องกันได้ค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดใครเห็นข่าวนี้ในไลน์คุณพ่อคุณแม่หรือว่าใครก็แล้วแต่ส่งมาให้เรานะคะ ให้ยืนยันกับเขาไปเลยว่าเฮ้ยอย่าไปเชื่อข่าวนี้นะ มันเป็นข่าวปลอม น้ำยาบ้วนปากไม่สามารถป้องกันโควิดได้ แต่สิ่งที่สามารถป้องกันโควิดได้ก็คือการฉีดวัคซีนนะคะ โดยเฉพาะวัคซีนเข็มกระตุ้น การใส่แมสนะคะ การล้างมือบ่อยๆนะคะ การเว้นระยะห่างจากผู้คนไม่ไปในที่แออัดนะคะ แล้วก็การดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง อันนี้ต่างหากค่ะที่ช่วยป้องกันโควิดได้นะคะ น้ำยาบ้วนปากไม่ได้ป้องกันโควิดนะคะ ข่าวปลอม มาเมาส์ข่าวแบบนี้จ้ะ